รอให้มันทำก่อนนะลูกเนาะ
เนี่ยกว่าจะปลูกได้เป็นทีๆพ่อรู้ไหมว่านานมากเนี่ย
มันของมันอันไหนมันจะเลือกมัน
แล้วดูการเก็บโอ้โหเก็บผ้านี่คือเก็บใหม่
อืม
จะได้งานนะลูกถ้าจะได้งานลองเดินหางานสักโลกลูก
ได้มะนาวไปแล้วเห็นไหมตรงนั้น16ลูก
เออ
แล้วก็จะทำแบบ
เข้าใจเด้อ
คั้น
เออถ้าดีมันจะมาไหมถ้าดีมันจะมาไหม
สดๆจะโทรคั้น คั้นไปไม่เราจะไปเก็บอีก
ถ้ามันมาก็แปลว่ามันถูกแล้วลูก
เราไปเก็บอีกเราจะไม่ทำตามความสั่งเขา
เออ
ช่วยเขา ช่วยเขา ช่วยชีวิตลูก
ไม่ได้เก็บไม่ได้ละ
อืม คุณจ๋ามันดีเลยลูก
มันเอาไม่ได้
เอาเลย
เออ
เอาหยิบอันนี้มาใส่อันนี้
ลูกค้าเสีย
แล้วก็มาวางตรงนี้ โอเค
เออ
เปิดร้านแล้วนี่ไงมีคนมาซื้อแล้ว
เออไม่กูซื้อแล้ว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 
เอาอะไรดีคะ ไปเลย
เออ
อ้าวน้ำส้มหมด
มา
เอ้ยน้ำมะนาวหมด
เออ เออ
เอ้า
ไปเก็บมันเอาไป
อันนี้มันก็หมดโอ้ยโอ้ยแต่ละ
ไม่สงสาร
รอแป๊บนึงนะคะน้ำมะนาวหมดโอ้ย อะไรเนี่ย
ทำไม
อะไรเนี่ย
อืม
ของอะไรมาส่งเนี่ย
เออ
แล้วมัน
โอ้ย
นั่นก็
ยุ่งอยู่เนี่ยโอ้ย
แม่ก็อุตส่าห์โทรไปหา
เก็บยากมากเลย
โทรมันโทรมา
โหแล้วพ่อดูรถผ่านไปสิ
มันมาหามา
เออ
น่าจะเป็นรถขนมะนาวนะ
โอที โอที ตอนที่จะบอกที่ทำงานตอนนี้
นี่คั้นไปเลย เอาคั้นหมดแล้วเหรอ
อืม
ไปเอาไปใหม่ไปเอาใหม่
โอ้เป็น ทำไม คุย
โอ้โหโคตรสนุกเลยพ่อ
เออ
มันเป็นงานบัญชีค่ะคุยเป็นงานบัญชี
เรามี16แล้ว
มันเป็นบัญชี
โอเคเก็บอีกจะได้ขอแบบ ไม่ต้องแบบไปเอามาเอาเยอะอ่ะพ่อ
เออ
ไม่ต้องซื้อแบบเยอะทำไมหนูขายน้ำส้มแล้วทำไมยังไม่ได้เงินเลยอ่ะ
เออ
มันร้อนงาน ถูก
นู่นไง16แล้ว
มันมา
คันมะนาวนี่ก็แบบ ทำไมหนูยังไม่ได้เงินเลยเมื่อกี้หนูก็ขายแล้วไม่ใช่เหรอขายไปคนหนึ่งก็คงได้ประมาณ5
เออ
บาทสิ
แม่ก็อยู่กับ มันก็บอกแม่ มันก็คือ มันก็คือมันคือมันก็มันคือ ไป
ไอ้แค่นี้เองเหรอ น้อยจัง
อืม เยอะๆยัง
นี่ไงได้21 บาทแล้ว
เออ
เหยือกน้ำเหยือกเหลือแค่นี้เองเหรอไปเก็บมาอีก ดีกว่า ลูกค้ามาแล้วอีกหนึ่งคนอ่ะ เก็บก่อน
มาแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไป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  ตวงน้ำก่อน ได้6เม
อืม
นิวเนี่ยหนูชอบผ่านเดินเขาจะมาทำไมโดยที่เงินเรายังมี21 บาทอยู่เลยอ่ะ
อืม
นี่แหละเก็บไป โน่น มันเก็บทีละลูกทีละลูกเหรอตายแล้ว
อืม
นี่ เก็บได้40กว่าลูกเขาเก็บอันนี้ได้
เออ
กี่ลูกแล้ว32เอาอีกได้ไหม32แล้วอยากได้40 4ยังไม่40เลยอ๋อ ต้องให้ลูกนี้งอกออกมาลูกเดียวอ่ะ
เออใช่ใช่
พ่อถ้ามันปิ้งขึ้นมาพ่อต้องรีบน่ะมันมาแล้วมันมาแล้ว
เออ
ชิป40ยัง40แล้ว สามเมื่อกี้มันเก็บให้3ลูกเลยสงสัยมันขี้เกียจแล้วมั้ง
เออ
ฮะได้แค่16เอง
เออ
อ๋อเหลืออีก10ลูกโอ้ยตกใจฮะได้แค่20ได้แค่เนี้ย
เออ
ฮะ
แค่นั้นแหละ
เก็บเก็บอีกเก็บ ชิป16แล้วไปทวงอีกไปทวงอีก
เออ
โอ้คุณลูกค้าไปดัดฟันมาเหรอคะดูฟันเขา
นี่
มาเติมน้ำเร็วนี่ไง ซื้อ นี่ค่ะเล่เข้ามาจากไหนเข้ามาเล่เข้ามาจ้าเอาอะไรดีจ้า โอเค โอ้ดูขายได้ยาวๆเลยอ่ะดูดิขายยาวๆยาวๆยาวๆเลยยาวแบบมันเยอะแบบ
เออ
ทวงมาเยอะมาก
เออ
โอ้เมื่อไหร่ลูกค้าจะมาเนี่ยดูเขาขายสิพ่อเนี่ย
อืม
ร้านมะนาวนี่โหร้านเขาไม่มีใครเลยร้านเราคนโคตรเยอะเลยตอนนี้เลยมาอีกแล้ว
เออ
คนโคตรเยอะเลยตอนนี้
20 บาทแล้วนะโอ้ย จริงเออ
120 อุ้ยเรามีเงินเยอะมากเลยอ่ะขอบคุณนะคะ
โอ้
มาอีกแล
มาแล้วเอ้ย
้ว
มือมาแล้ว
คนเยอะจัง เลยอ่ะแก้วสุดท้ายนะคะใครจะมาซื้อคะ
อืม
แก้วสุดท้ายค่ะเสื้อม่วงมาซื้อละกันแล้วแก้วสุดท้าย ไอ้พ่อมาดูจังเหลือแก้วสุด ท้ายแก้วเลย
อืม
แต่ว่าใคร
โอเคเอ้ยได้แก้วหนึ่ง
เออ
เอาไปจ้าไปจ้า เอาตำรวจแล้วอ่ะอ้าวตำรวจมาเชื่อ
อืม เออ
ได้แก้วเลยจ้ะ โอเคหมดแล้วไปเติมก่อน
เออ
หมดเกลี้ยงเลย ฮะได้แค่นี้เองเหรอ มีทวงใหม่แล้วเนี่ย
เออ
เฮ้ยนี่งานก่อสร้างข้างข้างนี่หว่ายังไม่เสร็จเลยพ่อก็ดูสิ เนี่ย
เออ
ยังไม่มีใครมาเช่าเลย พื้นที่นั้นก็ใกล้ขายแล้วแหละ
เออ
ขายของไม่ดีไง
เออนั่นดิ
แก้วสุดท้ายจ้าใครจะมาจ้า
อืม
เอาพี่เสื้อชมพูเหรอจ้าโอเคไปทวงก่อน
หมดแล้วหมดแล้ว
เร็วๆๆๆน้ำลดหมดแล้ว16ยัง16แล้วรออีกรออีกรอไปเรื่อยๆรอไปเรื่อยๆรอไป
เออ
น้องคนบอกมันเลยร่วมมาเนี่ยก็ต้องโพสต์ไปแต่ไปแท้ง
เรื่อย พ่อจ๋าในแห่งนี้นิวมีเงินเยอะสุด
ขอแทนหรอกคุณลูกมาค้ำ
พ่อจ๋า
คนโพสต์
พ่อ
เออ
รู้ไหมในเมืองเนี้ยใครเงินเยอะสุดรู้ไหม นิว
โอ้
462 บาท
ว้าย
เอาก็คนขายของได้เยอะอะ
อืม
32แล้ว ดูดิเนี่ยชื่อนิวน่ะ NINEW 9287
อืม อืม เนี่ย
มะนาวยังไม่มาเลย
เออ มะนาวไม่ทำมา
มะนาวเนี่ยปลูกช้ามากเลยอ่ะซิกต้นหนึ่งไป
เออ
นี่แหละซิกต้นหนึ่งมาแล้ว
เออ
เดี๋ยวที่ป่ามันออกกิ่งที่น้ำเลย ปอกไข่แล้วออกกิ่งแล้วปอก
นะ
คือเด็กที่ป่าไข่ออกกิ่ง นางก็เคยกินเนาะ
อืม
มา
เฮ้ย
โอเคไปทวงอีกไปทวงอีกไปทวงอีก ทีนี้แหละเก็บได้80เลย
เออ80 80โอ้ยยังไม่ได้
เอาอ๋อคนนำแล้วว่านิวต้องรีบไปขายก่อน รีบขายรีบขายแล้วรีบขายแล้วทีนี้โอ้ยแล้วเงินนิวเหลือ 12 บาท
เออ
มา
เน่า
นิวไปช้อปปิ้งหมดพอดีว่า นู่นน่ะข้างหลังเต็มเลยนะพ่อ64 บาทนำแล้วจ้ะ
เออ
ฉันนำแล้วฉันสู้กับไอ้นี่ อันนี้เอาอ้าวเขา80 แล้วไอ้ตายช่วยเอาเฮ้ยก็เขาก็ยังนำอยู่ดี
ไป
my god my god เฮ้ย มา
เออ
กันเยอะๆมาไม่ต้องไปซื้อร้านนั้นหรอกจ้าทำไมเลือดหนูลดอ่ะ
เออ เออ
แก้วสุดท้ายจ้าแก้วสุดท้ายขายของนี่นี่ค่ะนำแล้วค่ะอะไรคะนำแล้วเนาะ
เออ
นำแล้วจ้า ฉันผิดตรงไหนฉันนำอ่ะ
เออ นี่สิ
เก็บไปจ้าทวงได้80 อ่ะบอกเลย
เออ
อีก
เออ
เอาเก็บหมดต้นเลยอ่ะอุ้ยขึ้นพร้อมกันด้วย3ต้น ได้48แล้วเก็บอีก นี่เก็บ